แลงนี้ออกไปซุปเปอร์มาร์เก็ตนำกันจ้า ยามมื้อแลงออกมาหาย่างอีกแล้วค่ะ ไฟก็งามงาม ลมวีวีละค่ะมื้อนี้นะ แต่ว่าแสงไฟสวยงามเลยจ้า สวัสดีค่ะ สบายดีกันไหมคะเพื่อนๆ ตอนค่ำคืนตอนนี้นะคะ แสงไฟสวยงามเลยจ้ะ ระยิบระยับ ชมแสงไฟแล้วพี่ Ladda ก็จะไปเดิน shopping ซื้อของเล็กน้อยกลับบ้านค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้อากาศหนาวนะคะ ช่วงใกล้จะถึงคริสต์มาสนี่อากาศหนาวจริงๆ เลยค่ะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันนะคะ วันนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ จะพาไปเดิน shopping วันนี้ shopping ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตค่ะ หาดูของ หาดูของกิน หาดูขนมเคี้ยวกรุบกริบกันค่ะเพื่อนๆ มาเดินเข้าไปในร้านกันเลยค่ะ มาดูไก่งวงนู่นน่ะ 15 ปอนด์ 99 ไก่งวงหนึ่งตัวนะคะ ไม่รู้ว่ากี่กิโลเนาะ ถ่ายภาพมาแบ่งปันเพื่อนๆ ค่ะ อันนี้crisps ค่ะ ถ้าเกิดขี้เกียจทำกับข้าว ก็ซื้ออาหารสำเร็จแบบนี้ไปทานเลยค่ะ บิสกิตกินเป็นอาหารว่าง กรอบๆ ค่ะเพื่อนๆ อันนี้จะมีหลายแบบหลายแนวเลยนะคะ หลายรสค่ะ ที่สนใจก็คือช็อกโกแลตนี่เองค่ะ พี่ Ladda จะซื้อไปลองทานค่ะ อันนี้ชอบที่สุดเลยค่ะ ก็คือคริสต์มาสพุดดิ้ง พี่ Ladda ชอบชอบ กินกับครีมแล้วก็ไอศครีมนะคะ อันนี้เป็น dessert โปรดของพี่ Ladda เลยค่ะ บางคนเขาก็จะบอกว่าหวานมากๆ นะคะ แต่เราเอาไปทานกับครีมค่ะเพื่อนๆ หาเลาะดูของด้วยกันค่ะ ไม่ได้ซื้อทุกสิ่งทุกอย่างหรอกค่ะเพื่อนๆ หาเลาะเบิ่งน่ะแหมจ้า แล้วก็ได้เวลาก็เมือบ้านแล้วจ้า ได้ขนมช็อกโกแลตเด้อค่ะมื้อนี้ สิเอาไปลองกินเบิ่งว่าสิแซ่บบ่จ้า นี่แหละค่ะ ขนมช็อกโกแลตค่ะเพื่อนๆ ช็อกโกแลตนะคะ อันนี้ยังไม่เคยกินมาก่อนนะ ไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไรนะ เป็นสีเขียวๆ ดี ซื้อมาจาก Lidl จ้ะเพื่อนๆ นะ เรียกวิกตอเรียมาลองมาชิมเร็ว เชลชวนชิมมาแล้วค่ะ วิกตอเรียจะเป็นคนชิมนะคะ น้องหมาอาชีนะคะ เราก็จะมาจะทำการแกะกันเพื่อน อันนี้ว่ามันจะอร่อยไหม น้องหมาอาชีมาไอ้ลาวนะ นี่ของยายนะ แทนจะเป็นรูปอย่างนี้จ้ะเพื่อนนะ เป็นรูปอย่างนี้จ้ะเนาะ ไม่ใช่หมา No, that's nanny. เอาให้แม่ชิม โอเค ให้ยายชิมไหม One eat.
Yeah.
โอ้ ข้างในสีขาว มาอาชีก็มองมองด้วยนะ มันข้างในเป็นยังไงเดี๋ยวนะ นี่นะคะ เราจะมาเปิด เปิดนะคะ มาแล้วเป็นลูกกลมๆอย่างนี้เลย นี่ค่ะ อร่อยไหมวิก อร่อยไหม นี่อร่อยไหมคะ นี่นะ นี่นะ อาชีมองแม่วิกตอเรีย อร่อย
You need to get more.
Only 1 pound.
They're so good.
ข้างในเป็นอย่างนี้จ้ะเพื่อนๆจ้ะนี่ต้องเอานี้ไปมาอาชีมันอยากกินนะ You like it?
They're very pretty.
What do you think inside?
It's crispy as well.
ไม่หวานมากนะ
You could take these out. You could do something for like a Christmas present. That's actually nice.
อยากได้เป็นของขวัญที่ก็ได้นี่ครับปอนด์กว่าเองนะ ถุงนี้มีกี่อันมีกี่อัน One, two, three. Show in here, darling, how many in here? Say.
No.
กรอบนะคะ White chocolate in.
Chocolate boo-boo. Bulbous, possibly bulbous.
Chocolate bulbous.
Do you know what? You know, at work when we put our sweets. They might be my new favourite.
Very sweet. Very sweet though for me.
No, I've eaten sweeter things.
มันจะมี lie down, darling, lie down. มันจะมีสีขาวนะคะ สีขาว สีน้ำตาลในช็อกโกแลตนี่แซ่บเลย
Ooh.
นี่ในชื่อมันน่ะ
Fall out.
ช็อกโกแลตบู ช็อกโกแลตบูบู
They're my favourite.
Like nutty flavor. What did make it crispy?
It's not nutty.
อะไรที่ทำให้มันกรอบ What make it crispy?
Little crisps in the middle. Can you see?
Like
It's not nutty.
Chocolate crisps.
Yeah, crispy chocolate filling. Look, you can see the little round things. They're crispy.
It's not sweet sugar, the crispy one.
Like a biscuit, like a little biscuit.
อ่า
Or like rice.
เหมือนบิสกิตนะเพื่อนๆอยู่ข้างในอ่ะ
It's in.
Look at the camera เลย Chocolate not for dog. หมา not allow chocolate. หมา not allow chocolate. Tell him it.
Not.
Dog not allow chocolate.
Archie might allow.
ไม่ allow.
ขนม Chocolate.
ขนม
วันนี้ขนมนี้ขอบอกว่าอร่อยมากๆค่ะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ